เราจะมาเข้าดาวพร้อมกัน เฮ้ย หนึ่งแสน subscribe แล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอ่าน Q and A ฉลอง หนึ่งแสน sub กันนะครับ ที่ผมได้โพสต์ลงไปในแถบชุมชนนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้ผมก็จะมาอ่านกับบ่าวอาร์มนั่นเอง โอเคครับ มาที่คอมเมนต์แรกกันเลย Q and A พี่กับบ่าวอาร์มทำ YouTube มากี่ปีแล้วครับ เออผมเริ่มทำตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ หกถึงเจ็ด ปีได้แล้วครับ พี่น่ารักมากเลยค่ะ ใครใครคอมเมนต์ตัวนี้ก็
รู้หรือเปล่าน้องก็น่ารักเหมือนกันนะครับ
พี่จะเลิกตอกไหม
ก็เลิกตอกแล้วนะครับผมก็แบบไม่ได้แบบว่าเลิกขาดใช่ไหมก็แบบนานๆทีนะครับผมเพราะว่าเราจะทำคอนเทนต์แบบอื่นไปด้วยผสมไปด้วยใครไม่จะตอกอย่างเดียวทั้งคลิปวะต้องทำให้มันสร้างสรรค์หน่อยครับน้อง
บ้า อืมนี่เขาถามว่าถ้าอยากทำกระป๋องตอกกระป๋องหนึ่งอ่ะต้องใช้งบกี่บาท ผมจะลองตีคร่าวๆนะกระป๋องหนึ่งกระป๋องละยี่สิบห้าบาท แล้วก็ฟองน้ำข้างละเจ็ดบาท ใช่เอามาประกบกันงบประมาณสักห้าสิบบาทก็ได้แล้วนะครับเซตกระป๋องหนึ่งอันนะครับ
เออนั่นแหละพี่ชอบตอกอะไร
พี่ชอบตอกอะไรมากที่สุดตั้งแต่พี่ลองมานะพี่ชอบตอกหุ่น
นะครับ
ผมอยากตอกพี่
<laughs> อยากตอกต้นรถ นะครับ
มาที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาถามว่าสรุปพี่ทำคลิปที่ไหนกันแน่ครับคือบางครั้งก็เห็นพี่ทำคลิปอยู่กรุงเทพบางครั้งก็เห็นทำอยู่ต่างจังหวัดคือจริงๆแล้วพี่อยู่โคราชนะครับจังหวัดที่พี่อยู่นะครับก็คือนครราชสีมาคือบ้านพี่เองนะครับส่วนกรุงเทพพี่ก็จะไปทำงานนะครับแต่ตอนนี้พี่ลาออกจากงานนะครับมาเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วเว้ย
เออ
โอ้ยอันนี้ต้องถามคนที่เพิ่งลาออกจากงานครับ
นี่ผมเพิ่งลาออกจากงานเลยผมจริงจังกับ YouTube มากครับทุกคน
ตอนนี้จะไม่มีกินแล้ว
ไม่มีแดกแล้วครับทุกคนรับจ้างต่อนะครับใครสนใจติดต่อมาได้นะครับผม
บ่าวอาร์มนี่ตอกจริงหรือคอนเทนต์ครับ
ก็ถ้าอยากที่เห็นจากการทำคลิปใช่ไหมก็ทุกคนจะสงสัยว่ามานานแล้วแหละผมก็อยากตอบทุกคนจริงๆเลยว่าผม ตอบจริง
พี่เคยเอากระป๋องตอกไปตอกจริงไหมโอเคผมขอพูดแบบจากใจผมนะผมเคยใช้กระป๋องตอกตอกจริงนะครับแต่ว่าอันที่ผมตอกมันเป็นอันที่เออคือไม่ได้ทำเองนะครับคืออันที่ไปซื้อมาเว้ย
ต่างประเทศ
จากต่างประเทศเลยจากประเทศที่เขาผลิตกระป๋องเลยนะครับคือผมใช้แบบถูกหลักอนามัยนะเออถ้าใครอยากได้อย่ารอ
อืม
ล่าสุดกำลังเก็บเงินเพื่อไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับซื้อกระป๋องตอกของจริงรอติดตามนะฝากคลิปเนี้ยกดติดตามกดหัวใจและคอมเมนต์นะครับเราจะได้มีเงินนะไปเที่ยวญี่ปุ่นเพื่อไปซื้อกระป๋องตอกมาทำให้ เอฟ ซี ดูก่อนที่พี่จะทำ YouTube พี่ทำอะไรมาก่อนนะครับแต่ก่อนผมเป็น editor นะครับตัดต่อคลิปนะรับจ้างตัดต่อคลิปฟรีแลนซ์นะเออ
ทำงานประจำเป็นคนทำงานโรงงานประจำทั่วไปนี่แหละครับ
ทำงานประจำ พี่คิดยังไงกับบ่าวอาร์ม จริงๆแล้วอ่ะ พี่ใช้จกระป๋องของบ่าวอาร์มจริงไหมไม่จริงครับคือผมให้บ่าวอาร์มใช้คนเดียวนะผมอ่ะเป็นคนที่บริสุทธิ์ทั้งกายและใจครับผมไม่เคยใช้นะนอกนั้นเป็นคอนเทนต์นะครับ พี่รู้สึกยังไงที่ประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่ง ก็ช่วงแรกก็จะ
แอคนิดนึง
พี่ชื่ออะไรเออหลายๆคนอาจจะแบบไม่คุ้นชื่อผมนะเอออาจจะเรียกผมว่า PLATUSONGKHENG นะแต่จริงๆผมชื่อนอตตี้นะครับ
อ้าวไม่ใช่โนบิคิมเหรอ
เนี่ยคือผมอยากจะมาระบายมากเลยทุกคนคือผมไปไหนกับบ่าวอาร์มคือทุกคนบอกว่าพี่โนบิคิมเคยโดนบ่าวอาร์มตอกจริงไหม คือผมไม่ใช่โนบิคิมนะครับคือจะมาขอถ่ายรูปจะบอกว่า
เออ
เอฟ ซี โนบิคิมครับไม่ใช่ครับผมไม่ใช่โนบิคิมผมคือน็อตตี้ PLATUSONGKHENG พี่อยากตอกอะไรมากที่สุดโอเคผมพูดจากใจผมนะครับอยากตอกคอมเมนต์นี้เนี่ยครับเขาบอกว่าพี่รู้จักกับบ่าวอาร์มได้ยังไงครับผมก็จะเล่าตอนนั้นสมัยผมเรียนนะน่าจะประมาณอ่ามห้ามหกประมาณนี้ผมจำไม่ได้คือผมอะรู้จักไอโนบิคิมก่อนนะครับมันเริ่มไปทำคลิปกับพี่อาร์มใช่ไหม
เออใช่ไอโนบิคิมมันเริ่มมามันมันมาทักทายพี่นี่แหละมาชวนทำคลิปเออช่วงนั้นพี่ทำคลิปลั่นนะครับเป็นช่องบอไอยช่องอาร์มทรงเอนะแต่ตอนนี้มันไม่อยู่แล้วแค่นั้นแหละ
อืม เออผมผมก็รู้จักรู้จักผ่านโนบิคิมมานะครับก็เลยเริ่มไปทำคลิปพี่น่าจะทักมาปีหกสามอ่ะช่วงต้นปีเลยเออแบบว่าอยากจะมาบิดรถนะครับแต่คลิปนั้นหายไปแล้วครับผมก็ไม่รู้อยู่ไหน
อืม น้องๆอืม เออหายไปแล้วช่องก็หายไปแล้วแม่งจะไม่รู้อยู่ไหน
คอมเมนต์นี้นะครับจากบริษัทตั้งหวังเจ๊งนะก็ถามว่าบ่าวอาร์มอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับผมประธาน
ประธานอยู่ไหน
อืมประธานอยากโดนหรือเปล่าครับอืม เอาไงครับประธาน
เดี๋ยวเจอแน่คอมเมนต์ใช่ไหมเดี๋ยวไปบุกแน่ตอนนี้แหละไปพี่เตรียมตัวเลย
มา
นะ นับครับนับ
ไม่ไหวก็ยอมแพ้ไป
โอ้โหไม่ไหวแล้วครับไม่ไหว
โอ้ยเหนื่อยจัดเลยเมื่อกี้ไปต่อยประธานมาพี่
แม่ง ประธานแม่งแอคว่ะตัวผมซัดไปแล้วครับเรียบร้อยล่วง
โอ้ไปยึดบริษัทเลยอ่ะ
เออยึดบริษัทเลยนะครับผมไม่สนใจหรอกมันเจ๊งไปแล้วครับตอนนี้
คอมเมนต์ต่อมาครับจากโนบิคิม
เฮ้ยมาเม้นแล้วเหรอวะ
เด็กวัดร้านเหล้าโอ้โหชื่อยาวจังเขาบอกว่าพี่รู้จักบ่าวอาร์มไหมรู้จักดิครับบ่าวอาร์มบ่าวอาร์มตอกสุดไง
ชื่ออะไรวะ เออ เออ
เออที่คนติดตามท่านนั้นนะแปดแสนหกเอ้ยโนบิคิมเท่าไหร่นะ
แปดแสนสองสี่สองเออจำไม่ได้ว่ะแม่งผู้ติดตามน้อยเกิน
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนี้เขา drop แล้วนี่ลงคลิปอะไรก็ได้แค่หลักพัน
เออไม่ไม่รู้จักเนาะโนบิคิมอะไรเด็กวงเด็กวัดอะไรแม่งไปร้านลงร้านเหล้าจะหลุด
โอ้ย โอ้ย
ไม่รู้จักครับไม่รู้จัก
คอมเมนต์นี้จากบ่าวอาร์มตอกสดนะครับก็ถามว่า
เฮ้ยกูถามตอนไหนวะ
เคยคิดจะเลิกตอกไหมครับคือ
เนี่ยเอาพูดมาเลยจะเลิกตอกไหม
ผม ผมมาเลิกนานแล้วเว้ยคือถ้าเห็นช่วงหลังๆอะผมจะทำคลิปแค่เห็นกระป๋องบ่าวอาร์มแต่ว่าไม่ได้เอาไปต่อเว้ยแต่คือคนที่ต่อคืออยากจะถามว่าเขาจะเลิกหรือยังครับคนที่ถามมาเนี่ย
ผมก็ตอบไปแล้วไงเอางี้ดีกว่าถ้าน็อตมีแฟนน็อตจะตอกไหมอ่ะน็อตบอกน็อตจะเลิกตอกน็อตถ้ามีแฟนน็อต
ผม ผมจะเลิกเลย
เลิกกับผู้หญิงเหรอ
เลิกตอกเลยพี่คือผมผมรักผู้หญิงไง
<laughs> ไม่เชื่อครับทุกคน
โอ้โหคลิปนี้ยาวถึงยี่สิบนาทีโอเคผมตัดน่าจะเหลือประมาณสิบนาทีนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมนะครับอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ ไอ จี นะครับแล้วฝากไปกดติดตามบ่าวอาร์มตอกสดนะครับตอนนี้เขาจะมุ่งสู่ ห้าแสน sub แล้วคือครึ่งล้านใกล้จะถึงโล่ทองแล้วเว้ยแล้วครั้งหน้าอยากให้ผมแบบทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เว้ยขอบคุณสำหรับ Q and A ครั้งนี้นะครับผมดีใจมากที่ผมถึง หนึ่งแสน subscribe นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ
เออ
support ผมมาตลอดนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า Let's go.
ปลาทู เขาด้วย I'm cool ประตูจะเปิดเพียงให้พวกคุณดู ถึงแม้มันจะยากแต่ต้องลองดู ไม่มีอะไรจะมาขวางแกงปลาทู No one can change สิ่งที่เราทำกันก็รู้คุณก็รู้ว่ามันโคตร cool ตอนนี้ก็จะเท่ฉันก็เข้ามามา enjoy we are แก๊งปลาทู